สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถพร้อมพ่วงนะคะ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ของลูกค้าอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ คันนี้จะเป็นเวฟ 110i นะคะ ติดตั้งกับพ่วงใหม่มือหนึ่งนะคะ ลูกค้าปูพื้นด้วยสแตนเลสนะคะ ขอบข้างจะเป็นสแตนเลสเสาสแตนเลสนะคะ เสาถอดได้หลังคาถอดได้นะคะ ลูกค้าด้านหน้าจะมีที่วางถังแก๊สวางได้ 7 โลถึง 15 โลนะคะ ด้านหน้าจะมีประตูเปิดนะคะสวยๆเลยจ้า เรามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นโช้ค4ตัวนะคะล้อซี่ลวดนะคะ ลูกค้าอาร์มมอเตอร์ไซค์นะคะ ด้านหลังจะมีที่วางของให้นะคะ แล้วก็ที่วางหัวเตาแก๊สไว้สำหรับทอดนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เราจะติดตั้งแบบเชื่อมที่ตัวโครงรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ลูกค้า จะมี3จุดนะคะ จับน็อตเอานะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าใครสนใจสั่งทำได้นะคะ มัดจำจองคิวไว้นะคะ ลูกค้าร้านแม่ค้าขายจริงส่งจริงนะคะ ส่งเองถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้า กรณีอยากมารับเองก็ได้นะคะ รีวิวประมาณนี้นะคะสวยๆนะคะ รอลูกค้ามารับจ้า